ล่าน้ำดำบ้าน 9 โดยไม่ใช้ผู้กล้า จะทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบการเล่นเกม Clash of Clans เป็นชีวิตจิตใจ ขอแนะนำให้กดติดตามและกดกระดิ่งช่องแก้วกล้า ไม่อย่างนั้นแก้วจะไปปล้นบ้านคุณ สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการอัปเกรดผู้กล้า และจะพาคุณผู้ชมไปปล้นน้ำดำกันนะครับ โดยเราจะหาน้ำดำมาอัปเกรดคิงและควีนกันนะครับ ซึ่งพอจบวอริกเนาะหลายๆคนนะครับก็จะทำการอัปเกรดผู้กล้ากัน เราก็จะอัพยาวเลยนะครับ จนกว่าจะเริ่มวอริกฤดูกาลหน้านะครับ เราถึงจะหยุดอัพผู้กล้าแล้ว เราจะมาทำการอัปเกรดกันนะครับ โดยวันนี้นะครับแก้วจะพาชมมาทำการอัพคิงควีนเลยนะครับทั้งสองตัวเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเช็คก่อนว่าทั้งสองตัวนี้นะครับใช้น้ำดำในการอัปเกรดเท่าไหร่ สำหรับคิงนะครับจะอัปเกรดเป็นเลเวล14 เนาะต้องใช้น้ำดำ36,000 น้ำดำนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของควีนนะครับที่จะอัปเกรดเป็นเลเวล 10 เนาะจะใช้น้ำดำอยู่ที่ 38,000 น้ำดำนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับถือว่าไม่เบาเลยนะครับไม่เบาเลย เดี๋ยวเราจะทำการปล้นน้ำดำกัน แต่ก่อนอื่นเลย แก้วขอทำการอัปเกรดคิงแล้วกัน แก้วจะอัปเกรดคิงนะให้เป็นเลเวลนี้เลยนะครับ ก็จะ เป็นเลเวล 14 เนาะใช้เวลาอัปเกรด 2 วัน 12 ชั่วโมง แก้วก็จะอัปเกรดครับ เดี๋ยวเราจะไปปล้นกัน เพื่อที่จะหาน้ำดำนะครับมาอัปเกรดควีนตอนนี้นะครับเราจะอัปเกรดควีนขาดน้ำดำอยู่ที่ประมาณ 5,000 น้ำดำเนาะไปปล้น 2 ตานะครับก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปปล้นกัน ซึ่งสูตรที่ใช้ในวันนี้นะครับแก้วแนะนำเลยใครที่อยู่บ้าน 9นะครับสามารถที่จะคัดลอกสูตรนี้นะครับนำไปใช้ได้เลย แก้วว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เหมาะนะ เพราะว่าเราเพิ่งขึ้นบ้าน 9 มานะครับ เราอาจจะยังไม่มี Baby Dragon เนาะเราอาจจะยังมีฐานไม่มากเนาะแก้วก็แนะนำนะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ปล้นได้ดี ก็คือบอลลูนและมังกรครับแก้วลองเล่นแล้วเข้าท่าเข้าท่าเอาไปปล้นกันได้เลย โดยฐานที่เราใช้นะครับจะใช้เป็นบอลลูน 8 ตัวมังกร 9 ตัวครับน้ำยาที่ใช้เราจะใช้เป็นสายฟ้า 8 ขวด แล้วก็ทางฝั่งของน้ำยาวิ่งไว 1 ขวดครับผู้กล้าเราจะไม่ใช้รวมทั้งแต่แค่เลยนะครับเราจะไม่ใช้เลยถ้าผู้ชมจะขอครับแก้วแนะนำว่าขอเป็นบอลลูนเลเวลตันครับแล้วก็น้ำยาแช่แข็งก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่ดีเลย เดี๋ยวเราจะไปปล้นกันเนาะ เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะทำการโจมตีกัน ซึ่งบ้านที่แก้วแนะนำนะครับว่าควรโจมตีเท่าไหร่ดี อันนี้มันก็แล้วแต่ของแต่ละคนเนาะบางคนก็ 2,000 น้ำดาวครับก็โจมตีได้แล้ว บางคนอาจจะมากหน่อยเนาะต้องการที่ 3,000 ก็แล้วแต่เลยนะครับ ซึ่งแก้วแนะนำว่า 3,000 นะครับกำลังดี ก็จะเข้าไปกันโดยหลักๆเลยนะครับน้ำดำจะอยู่ในไม่เยอะมากครับจะอยู่ในที่เก็บน้ำดำก็คืออันนี้เลยนะครับไอ เป็นกระบอกสี่เหลี่ยมนะครับที่ถังเก็บน้ำดำแล้วกัน เรียกว่าถังเก็บน้ำดำเนาะแล้วก็จะอยู่ในที่ขุดเจาะนะครับ อันนี้ คืออันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับเดี๋ยวแกจะชี้นะฮะตรงกล่องเล็กๆสี่เหลี่ยมนะครับถ้าหากว่ามันเป็นสีดำเข้มๆเลยแสดงว่าน้ำดำนะครับอยู่ในนั้นเยอะแต่ถ้ามันเป็นสีใสๆนะครับแสดงว่าในนี้เนี่ยมีน้ำดำน้อยสรุปว่าในนี้นะครับก็มีเหมือนกันเราก็จะเข้า2จุดเลยแล้วก็บ้าน 9นะครับจะมีที่ขุดเจาะน้ำดำ3อันนะครับก็คือด้านขวาอีก1แล้วก็ทางด้านไหนเอ่ยดูเหมือนว่าเขาจะไว้ด้านขวาเนาะนี่เลยฉะนั้นนะครับผู้ชมอาจจะเข้าที่ขุดเจาะน้ำดำก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าที่น้ำดำเลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับแกจะเข้าด้านขวามือ แกจะเจาะเข้าไปนะครับซึ่งเราจะไปมังกรนะครับลงไปตรงนี้ก่อนเลยโจมตีกับที่เก็บน้ำดำอันนี้ก่อนเลยแล้วก็จะเข้าด้านขวามือเราทำการใช้สายฟ้าที่มีครับลงไปทางด้านที่เราจะเข้านะครับสมมุติว่าแก้วจะเข้าด้านขวาใช่ไหมแก้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปเลยตรงนี้เลยนะครับ4ขวด1 2 3 4ก็จะพังป้อมพูด้านนั่นเองและด้านซ้ายนะครับ1 2 3 4ก็จะพังลงไปแล้วก็ทำการเข้าได้เลยแต่ก่อนที่จะเข้านะครับให้ทำการตัดทางก่อนเลยใช้บอลลูนลงไปนะครับใช้มังกรลงไป ก็จะตัดทางด้านข้างก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัดทางด้านขวาด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่ดี โอ้ยมีควีนเนี่ยอยากใช้ควีนนะแต่เพื่อที่จะคงคอนเซ็ปต์ของเรานะครับเราจะไม่ใช้ฐานแคนครับแล้วก็ผู้กล้าเลย ถามว่าตัดทางด้านข้างนานไหมก็เอาจนกว่าว่าเราจะมั่นใจนะครับว่าเบาะมังกรบอลลูนนะครับจะเข้าไปโจมตีกับทางฝั่งของน้ำดำนั่นเองก็จะทำการเข้าไปนะครับโดยให้เราปล่อยบอลลูนลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยมังกรลงไปนะครับด้านขวามือปล่อยน้ำยาวิ่งไวนะครับลงไปที่ บอลลูนเลยนะครับจะว่ายเคลื่อนที่ไปไวขึ้นเนาะ มังกรทำการโจมตีด้านนอกครับแล้วบอลลูนเคลื่อนที่โจมตีกับอาวุธก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาดูกันว่าแก้วจะได้นำหมดไหมนะครับยังเหลืออยู่อีก 2,470 หยดนะครับที่อยู่ด้านในมังกรเคลื่อนที่ไปนะครับแต่ว่าป้อมพุซัดเข้ามาแล้วนะครับดูเหมือนว่า มังกรของเรานะครับจะเข้าไป มาดูกันว่าเราจะได้น้ำดำไหมแต่ว่าด้านบนครับมีมังกรครับเคลื่อนที่ไปก็ซัดเข้าไปที่บ้านเนาะ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับด้านขวานะครับมีเป็นมังกรโจมตีไปที่ป้อมภูด้านครับถือว่าแจ่มเลยบ้านพังลงไปนะครับแต่ว่าไอ้ที่เป็นที่เก็บน้ำม่วงครับมันใช้ เลือดเยอะนะครับก็เลยทำให้มังกรของเรานะครับโจมตีนานโอเคนะครับมังกรของเราเคลื่อนที่ไปโจมตีกับน้ำดำแล้วนะครับก็จะได้น้ำดำมาเกือบหมดเลย ใช่ไหม โอเคครับเราก็ได้น้ำดำมาเกือบหมดแล้วเนาะที่เหลืออยู่นะครับก็จะอยู่ในปราสาทแคน18หยดก็คงไม่ต้องเสียดายเนาะเราก็ได้มาเยอะแล้วนะครับนี่ก็เป็นการโจมตีนะครับที่แก้วแนะนำมากับการใช้ทางฝั่งของมังกรนะครับแล้วก็น้ำยาสายฟ้าเหมาะสำหรับการโจมตีน้ำดำบ้าน 9มากๆเลยเดี๋ยวเรานะครับลองไปชมการโจมตีหนึ่งตาเนาะ มาชมมาที่2กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับเราทำการโจมตีกันซึ่งแก้วนะครับขาดน้ำดำอีกประมาณ 1,500 หยดเนาะบ้านหลังนี้มีน้ำดำอยู่ที่ 3,733 หยดเรามาโจมตีกันถามว่าจะเข้ายังไงดี ก็บ้านหลังนี้นะครับดูเหมือนว่าในที่เก็บน้ำดำนะครับจะมีน้ำดำไม่เยอะมากเท่าไหร่เนาะก็จะอยู่ในที่ขุดเจาะมากกว่านะครับนี่ด้านซ้าย1อันนะครับด้านบน1อันแล้วก็ทางด้านขวามืออีก1อันนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันแก้วว่าเราเข้าด้านขวามือนะครับเส้นหลักที่เราจะเข้านะครับเข้าด้านขวาโจมตีที่ขุดเจาะน้ำดำนะครับโจมตีที่เก็บน้ำดำนะครับให้พังลงไปด้านซ้ายทำการใช้มังกรลงไปได้นะครับก็ปล่อยบอลลูนลงไปก่อน2ตัวนะครับถามว่าทำไมเราต้องปล่อยบอลลูนทิ้งไปนะครับเพราะว่าแก้วอยากจะเช็คครับว่าตรงนี้มีลูกโป่งสีดำหรือไม่เพราะถ้ามีลูกโป่งสีดำนะครับมังกรของเราเลือดจะลดลงเยอะมากๆเลย นี่จะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงใช้บอลลูนนะครับก่อนที่จะปล่อยมังกรหรือว่าก่อนที่จะปล่อยควีนวอล์กนั่นเอง ก็จะซัดเข้าไปนะครับทางด้านล่างแล้วก็ ทำการซัดเข้าไปนะครับโอเค เราได้มาหมดแล้วนะครับด้านซ้ายมือก็จะเข้าด้านขวาเลย ก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่แก้วบอกไปเราต้องตัดทางก่อนเลยแต่แก้วว่าเราทำการโจมตีกับป้อมพุก่อนเลยก็จะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับตรงนี้ ป้อมมอต้าเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเนาะเพราะว่ามันโจมตีทางพื้นดินเนาะก็ปล่อยลงไปนะครับ1 2 3 4 ขวดครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ1 2 3 4 เอ็กบัวพังลงไปด้วยนะครับถือว่าแบบนี้คุ้มเลยนะครับยังไงก็ก่อนจะโจมตีนะครับให้วางแผนให้ดีว่าเราจะเข้าด้านไหนนั่นเองจากนั้นครับเราทำการใช้บอลลูนลงไปด้านบนปล่อยมังกรลงไป1ตัวเลยแล้วก็ด้านล่างครับทำการใช้บอลลูนลงไป1ตัวปล่อยมังกรไป1ตัว แจมแจมแจมก็จะซัดด้านข้างก่อนเลยมังกรเคลื่อนที่ไปนะครับรอจนกว่ามันจะตายก็ได้แต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเวลามันเดินไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับถ้ามันเหลือแค่1นาทีเหลือไม่กี่วินาทีนะครับเราอาจจะต้องรีบลงมังกรชุดสุดท้ายลงไปไม่เช่นนั้นนะครับเราอาจจะไม่ทันเวลา ก็จะทำการใช้บอลลูนที่มีลงไปด้านขวานะครับหมดเลยแล้วก็ปล่อยมังกรลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยควีนลืมควีนห้ามปล่อยเนาะควีนเราจะไม่ปล่อยนะครับจะได้ตามที่แก้วได้บอกไว้นะครับว่าเราจะไม่ใช้ควีนไม่ใช่คิงไม่ใช่ผู้กล้าไม่ใช้ฐานแคนนั่นเองก็จะมาโจมตีกันแต่ก็อยากฝากไว้นะครับว่าถ้าเราไม่มีฐานแคนครับเราไม่มีผู้กล้าการโจมตีนะครับมันยากมากๆเลยนะครับที่เราจะได้3ดาวฉะนั้นนะครับผู้ชมอาจจะไม่ควรที่จะวาง3ดาวเลยนะครับมันไม่ง่ายเลยนะครับที่เราจะเก็บ3ดาวโดยที่ไม่มีผู้กล้านะครับ ก็ฝากไว้นะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเล่นกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณ2ดาว 50% ครับ1ดาว 50% ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเรานะครับต้องการที่จะอัปเกรดผู้กล้านะครับก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับคุ้มเลยเพราะเราก็ได้สกอนมาครับซึ่งบ้านไม่พังลงไปเนาะไม่เช่นนั้นนะครับเราจะได้น้ำดำอีกประมาณ400หยดนะครับที่อยู่ในบ้าน ก็จะไม่ได้ไปเนาะมันก็มีบ้านครับในบางตาที่เราพลาดไปก็มีเหมือนกันก็แค่ไปโจมตีใหม่นั่นเองอาจจะดูว่าเราลงอะไรผิดยังไงครับแล้วก็มาแก้ไขในตาต่อไปก็สามารถที่จะเล่นได้นั่นดีนั่นเอง โอเคนะครับหรือเป็นมังกรด้านซ้ายมือนะครับซัดเข้าไปเวลาหมดเวลานะครับเราได้มาทั้งหมด 3,331 น้ำดำนะครับที่เราได้มาเนาะก็จะกลับไปที่บ้านก่อนเลยอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าเราจะมาอัปเกรด queen ของแก้วนะครับก็จะเป็นเลเวล10แล้วนะครับถ้าเราอัปเกรดเลเวล10นะครับก็ทุกๆ5เลเวลนะครับ50 15 20 25 30ครับเราจะได้รับการเพิ่มเลเวลของท่าไม้ตายนะครับทำให้ท่าไม้ตายนะครับสามารถที่จะเสกธนูนะครับได้มากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาที่หายตัวนะครับได้นานขึ้นนะครับเพิ่มเลือดได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็โจมตีแรงขึ้นนั่นเองฉะนั้นนะครับก็ถ้าจะอัปเกรดอาจจะอัพเป็น15 20 25 30เนาะก็สามารถที่จะอัปเกรดกันได้เลยแกจะอัปเกรดเลยนะครับ โอเค เราจบกัน boost ไปเลยก็เรียบร้อยนะครับเราอัปเกรดผู้กล้าไปตั้งแต่ King และ Queen นะครับจนเป็นเลเวลสูงขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับซึ่งแก้วจะอัพยาวๆเลยนะครับจนกว่ามันจะตันนะครับหรือว่า War League รอบใหม่จะเริ่มเนาะเราก็สามารถที่จะหยุดนะครับแล้วก็ไปตี War League ก่อนครับเวลาตี war ครับแก้วแนะนำว่าควรที่จะทำการใช้ผู้กล้าตี war ด้วยนะถ้าเป็น War League ครับแต่ war ธรรมดาก็แล้วแต่ clan นะครับบาง clan อาจจะกำหนดนะครับว่าถ้าอัพผู้กล้าอยู่ห้ามตี war บาง clan ก็ไม่ได้กำหนดนะครับก็สามารถที่จะตีกันได้เลย โอเคนะครับแล้วก็ผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่า King กับ Queen เราควรจะอัพอะไรนำก่อนครับมันมีหลากหลายแนวทางครับแล้วแต่ว่าคุณชมจะยึดแนวทางไหนนะครับอย่างเช่นส่วนใหญ่ที่แก้วคือแบบได้ยินมานะครับเขาก็จะอัพ Queen ก่อนอย่างเช่นพอเราขึ้นมา9มานะครับเรามี King เลเวล5ครับเราก็ปล่อย King ไว้อย่างนั้นแล้วเราก็อัพ Queen ครับให้กลายเป็นเลเวล30เลยแบบนี้ก็ได้ครับคือเราจะเล่นยังไงนะครับก็ได้มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะสามารถที่จะเล่นได้หมดเลยแต่ว่าก็มีอีกแนวทางหนึ่งครับก็คืออัพมันไปพร้อมๆกันเรามี King นะครับเลเวล10 Queen เลเวล10ก็อัพไปเลเวล11ทั้งคู่ครับอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับสามารถที่จะอัพไปได้เหมือนกันแล้วพี่แก้วถ้าหากว่าเราจะทำการอัปเกรดผู้กล้าควรที่จะเหลือไว้1ตัวดีไหมอย่างเช่นเราอัปเกรด King ตัวเดียวและใช้ Queen ครับไปปล้นหรือว่าจะอัปเกรด King แล้วเอา Queen ไปปล้นนะครับหรือว่าอัปเกรด Queen นะครับแล้วเอา King ไปปล้นจะใช้ยังไงดี แก้วว่าถ้าจะอัพครับยังไงเราอัพทั้ง King และ Queen พร้อมๆกันเลยเนาะมันจะได้เสร็จใกล้ๆกันครับจะได้ใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าแก้วว่า King กับ Queen เนี่ยเป็นอะไรที่อัพนานมากๆเลยนะครับก็อยากจะแนะนำให้อัพกันเนาะน่าจะได้แนวทางไม่มากก็น้อยละกันส่วนทหารนะครับแก้วเหลืออะไรบ้าง แก้วเหลือเป็นทางฝั่งของ หลายตัวเหมือนกันนะครับที่ยังอัพไม่ตัน แก้วก็จะแนะนำนะครับว่าขึ้นบ้าน 9 มาจะอัพตัวอะไรนะครับแก้วว่ามังกรก็ดีนะ ถ้าคุณผู้ชมจะปล้นน้ำดำหรือปล้นโดยที่ไม่ใช้น้ำดำนะครับก็เป็นมังกร หรือว่าจะอัพเป็น Baby Dragon ครับก็ดีเหมือนกันนะ ไว้เดี๋ยวแก้วจะพาคุณผู้ชมครับมาทำการปล้นเดิมการใช้ Baby Dragon เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับเปก้าก็ดีนะ ก็เลือกอัพสายปล้นครับสักหนึ่งสาย แล้วก็สายวอลหนึ่งสายนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการใช้ดีๆนั่นเอง แต่แก้ว่าบ้าน 9นะครับมังกรก็ยังพอใช้ไหวเนาะไม่ว่าจะเป็นการปล้นกันวอลครับไว้แก้วมีโอกาสครับก็จะเอามังกรครับไปตีไปปล้นแล้วก็ไปวอลให้ชมกันนะครับจะได้ดูว่ามันยังแจ่มหรือไม่ แต่แม่มดนะครับใช้ดีใช้ดีจริงนะครับถ้าจะตีวอลนะครับก็โกเลมแม่มดนะครับอัพไว้ได้เลย ก็ค่อยๆเล่นกันไปเนาะวันนี้แก้วก็พูดคุยกับผู้ชมครับชอบหรือไม่ที่มาแนะแนวทางอย่างนี้ครับแล้วก็มีการอัปเกรดให้ชมกันครับมีการปล้นให้ชมกันมีการพูดคุยระหว่างการปล้นนะครับไม่ใช่ปล้นอย่างเดียวผู้ชมชอบแบบไหนนะครับชอบแบบเก่าหรือชอบแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแก้วก็อยากจะให้ผู้ชม เลือกชมสิ่งที่คุณผู้ชมชอบนะครับจะได้อัปเกรดแล้วก็เล่นกันไปได้ดีอ้าวแก้วลืมครับแก้วมีช่างว่าง2ตัวเนาะอันที่จริงเนี่ยแก้วตั้งใจนะครับว่าจะทำแบบบ้านความคืบหน้านะครับแต่ไม่ได้ทำฉะนั้นครับแก้วขออัพเป็นนี่เลยก็จะเป็นหอคอยพ่อมดนะครับแล้วก็ป้อมพูละกัน โอเคนะช่างก็ไม่ว่างเลยเดี๋ยวแก้วจะแอบไปปล้นแล้วมาอัปเกรดคิงควีนให้ตันนะครับมาดูกันว่าแก้วจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับจากเลเวล10ครับไปถึงเลเวล30อาจจะนานหรือเร็วไม่รู้นะครับเดี๋ยวแก้วจะมาบอกครับว่าแก้วจะอัพได้เมื่อไหร่เนาะโอเคนะครับท่านผู้ชมอยากให้แก้วทำสูตรปล้นบ้าน 9นะครับหรือสูตรวอลบ้าน 9 สูตรอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับแล้วแก้วจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ